สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สองหนุ่มคะมาร่วมงานสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีปีที่17แรก
อืม
ครับผม
ครับผม
ครับผมเป็นปีแรกของเราสองคนเลยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมที่ทางสุดสัปดาห์เชิญมานะครับก็
ใช่ครับใช่
ด้วยความเป็นปีแรกก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจขอบคุณทางสุดสัปดาห์มากๆครับผมที่มอบโอกาสนี้ให้พวกเราสองคนได้มาร่วมงานครับ
ครับ
โดยปกติเรามีโอกาสไปทำอะไรแบบนี้บ่อยไหม
คือจริงๆแล้วผมมาเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสงสารคนที่แบบด้อยโอกาสเนาะแล้วยิ่งแบบเราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับสุดสัปดาห์ที่แบบว่าเหมือนกับจะทำการกุศลให้เด็กๆหรือแบบอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับ
ครับผมส่วนผมก็ มีบ้างครับผมแต่ก็ไม่ได้บ่อยเท่าที่อยากจะทำ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้ทำสิ่งที่เราไม่ได้มีเวลาทำบ่อยนะครับ
ครับ
งั้นเชิญชวนแฟนๆหน่อยเลย
ครับผมฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมติดตามสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีปีที่17กันด้วยนะครับผมแล้วพวกเราสองคนจะไปทำอะไรกันก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
ครับ
สองสอง
VR ซะหน่อย
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
teaser ปล่อยออกมาแล้วครับ
ครับ trailer ปล่อยเมื่อวานนะผมก็
เมื่อวานใช่ก็ตื่นเต้นกันทั้งกองเลยเมื่อวานนี้
ใช่ครับผมเมื่อวานอยู่
เราเห็นมาก่อนไหม
เห็นกันมาก่อนแล้วครับผมเพราะว่ามีการถ่ายทำคอนเทนต์มีการถ่าย react แล้วก็มี่การเช็คเทป
ใช
<laughs> นิดๆหน่อยๆครับผม
ใช่ครับใช่ก็รู้สึกดีใจครับเมื่อวานก็เห็นกระแสตอบรับดีมากๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ให้การตอบรับดีมากๆเลยครับ
ครับก็อีก2อาทิตย์นะครับรอฝากติดตาม EP 1กันด้วยครับ
ครับ
เล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมอ่ะการทำเรื่องนี้
ครับผม We Are
เรื่องนี้สนุก
สนุกครับผม
ใช่สนุกแน่นอน
เออสนุกยังไง
We Are คือเรารักกันเนี่ยเป็นเรื่องในรั้วมหาลัยครับผมคือจะเป็นเรื่องที่โฟกัสเรื่องความเป็นเพื่อนมากกว่า
ความเป็นเพื่อนใช่ครับความเป็นเพื่อนที่มีความรักอยู่ในนั้นด้วย
คือ ใช่ครับผมเชื่อว่ามันเป็นชีวิตมหาลัยของทุกคนนะการที่ได้อยู่กับพ้องเพื่อนและอาจจะมีความรักเข้าไปเกี่ยวข้องบ้าง
อืม
อาจจะมีการคบกันเลิกอาจจะมีการเจอคนที่ชอบอาจจะมีการผิดหวัง
เออมีครบทุกรส
มีครบทุกรสครับผมจะมีอะไรบ้างให้ทุกคนติดตามก็รอดูกันครับ
แล้วการที่แบบว่าถ่ายทำกับเพื่อนๆ7-8คนเลยผู้ชายทั้งนั้นเป็นไง
โอ้ โหจริงๆสนุกครับผมก็
ครับผมจริงๆแล้วมี12 คน
มี 12คนจริงๆแล้ว
ซึ่งเหนื่อยกันมาก
เหนื่อยมากๆใช่แต่ก็สนุกครับผมคือตอนนั้นเราถ่ายเพื่อนายเนี่ยเราจะมีแค่2คนคือมันก็จะเป็นอีก
ๆครับ
feel นึงแต่ว่าน่าจะเหงาหน่อยแต่นี่คือมันทำให้บรรยากาศของกองมีความสนุกมีความแบบว่าคือเฮฮามากขึ้นด้วยความที่มันมีคนเยอะเนาะเราเวลาเราเหนื่อยกันเราก็จะมาหาอะไรทำกันเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันอะไรอย่างงี้ครับ
ครับผม
ใครตัวตึง
ใครตัวตึงในกองเหรอครับวินนี่ครับ
วินนี่ครับ
เออยังไงยังไง
ครับ
เขาบอกว่า
วินนี่เขาจะมีจังหวะเฉพาะตัวเองครับผม
จังหวะเฉพาะตัวเองครับผมซึ่งเป็นจังหวะที่ผมรู้สึกว่ามีเสน่ห์นะ เป็น character ส่วนบุคคล
ใช่ ครับ
ที่แบบอยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงแล้วเขาก็เอามาใช้ในซีรีส์ด้วยก็รอติดตามครับ
ครับ
ถึงอันนี้ซะหน่อย เมื่อกี้ ผมก็จะเห็นว่ามีใครไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ใคร
เออไปของขวัญวันเกิดอะไร
อ๋อใช่ครับก่อนมางานก็ไปซื้อของขวัญวันเกิดกันครับผม
อ๋อครับ ใช่ครับผมคือด้วยความที่เราทำงานกันค่อนข้างเยอะมากช่วงนี้กว่าจะคิว match กันได้นี่คือยากมาก
ใช่ครับผม
อืม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ย งานของผมกับปอนมันก็จะค่อนข้างต่างกันครับเพราะผมมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ เตรียมถ่ายและถ่ายอยู่ครับผมก็
ครับผมใช่ครับ
แล้วส่วนปอนก็จะมีโปรเจกต์ลับ
ไปจบโปรเจกต์แห่โปรเจกต์ลับๆครับผมที่แบบทำเหมือนกันก็ยังไงก็ฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ๆครับผม
ก็เลยมีเพิ่งมีเวลา
ใช่
นี่เวลา
ครับผมเพราะ
เอาจริงๆแล้วนี่เป็นเวลาแทรกด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
เพราะว่าคือตอนแรกเราอ่ะเมื่อเช้าผมก็ไปทำงานมาก่อนแล้ว
ผมก็ไปทำงานมาก่อนเหมือนกันผมก็ไป
ใช่แล้วเรา
fitting มาส่วนปอนเขาก็ไป
ใช่ ไปถ่ายรายการมาครับผมใช่
ถ่ายรายการมาครับผมก็ เป็นเวลาก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยแหละก็เลยแบบถามกันว่าแบบเอ้ยอยู่ไหน
ครับผม ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเราก็รีบนัดกันเลยไป
ใช่
เรามีในใจอยู่แล้วแหละใช่ปะล่ะ
ดูดีกว่า ครับมันมีในใจอยู่แล้วครับผมเราคุยกันไว้นานแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ครับเหลือแค่ไปเอา
อ๋อ ก็คือถูกใจเราแหละ
ถูกใจเลยครับผมได้มีโอกาสเอามาใช้ได้หลายงานเลยทำคอนเทนต์ก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตก็ได้ครับ
ใช่ ใช่ ครับ
เราเลือกนานไหมครับอันนี้เลือกไว้นานไหม
คือจริงๆแล้วเราอ่ะคุยกันไว้ก่อนที่จะถึงวันเกิดผมอีกเพราะด้วยความที่เราทำงานกันค่อนข้างเยอะมากก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปดูแบบไปดูจริงๆเท่าไหร่เราก็จะเลือกไว้เออเนี่ยเราอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้พอถึง
ใช่ แล้วของที่เขาอยากได้มันไม่ใช่สิ่งที่มีทุกที่ด้วย
ครับผมใช่คือผมอยากได้แบบ limited edition ไงแล้วคือประเด็นคือมี limited edition กับแบบธรรมดาหนึ่งสุดท้ายไปที่ร้าน
ใช่
limited หมด
ใช่เพราะว่าตอนก่อนมันเกิดยังมี limited อยู่ณวันนี้ไม่มีแล้ว
มีแล้วใช่ครับผมก็
อ่าใช่
แต่ว่าก็ชอบครับ
แต่ว่าอยากได้แบบไหนก็เนาะภูวินจัดให้
ชอบครับผม
ครับ
ใช่เออ
ครับขอฝากซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันด้วยนะครับผม on ทุกวันพุธนะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 นะครับและ on บน YouTube เวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นกันครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับผม
ของพี่ปอนนะครับ
ครับผมก็เหมือนกันครับผมฝากซีรีส์ VR นะครับผมแล้วก็ฝากโปรเจกต์อีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งของผมและของภูวินนะครับผมครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยแล้วก็มีรายการ Fully Book นะครับผมที่ไปทำอาหารนะครับผมก็เดี๋ยว on ไปแล้ว EP หนึ่งก็ EP ต่อๆไปจะเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ร้อยครบถ้วน แล้วครับ
ค่ะพี่เดี๋ยวพี่
แล้วก็เดี๋ยว นะ